อ่า หวยรัฐบาลนะคะ แนวทางวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ นะคะ วันนี้วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีใครถูกหวยกันบ้าง อ่ะ คราวที่แล้วให้ คราวที่แล้วให้ สี่ ให้ เจ็ด ให้ ศูนย์ นะคะ แต่วันนี้หวยออก สอง เจ็ด ศูนย์ นะคะ อ่า งวดหน้า เรามาดูงวดหน้าดีกว่า งวดหน้า งวดหน้ามี สอง มี ห้า มี แปด นะคะ เป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทาง ส่วนล่างก็จะให้ สอง สี่ แปด สอง เจ็ด แปด แล้วก็ สอง แปด ศูนย์ ค่ะ อ่า นะคะ สอง ห้า แปด มองเห็นไหม มองเห็นไหมเอ่ย อ่ะ ทีนี้ อ่า งวด งวดวันนี้ วันที่หนึ่งเมษายนนะคะ ออก สอง เจ็ด ศูนย์ อ่ะ ที่คำนวณให้ไปงวดที่แล้วนะคะ ใครได้ดูคลิปวิดีโอก็จะมี สี่ มี เจ็ด มี ศูนย์ เข้าสองตัวคือ เจ็ด ศูนย์ สี่ ไม่เข้านะคะ อ่า ทีนี้งวดต่อไปล่ะ นี่นะคะ นี่คำนวณได้ สอง ห้า แปด ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ สีเทา สีเทาคือเลขที่มันเข้า ค่ะ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าบางงวดมันก็จะไม่เข้า ก็ลองสังเกตดูว่า เอ้ย งวดวันที่ สิบหก เมษายนเราจะเอาเล่นอะไรดีนะคะ สอง ห้า แปด เราเล่นอะไรดี ลอง ลอง ลองเอาไป พิจารณาหรือว่าเป็นแนวทางดูนะคะ ขอบคุณค่ะ